ออนพี่ขอโทษ
แม่พัน
ออน พี่ขอโทษ
แม่พัน แม่พัน ลูกเป็นยังไงบ้างลูกแม่พัน แม่ขอโทษนะลูก
พี่ไม่ได้ตั้งใจให้โดนเจ้านะออน
เจ็บมากไหมลูก
แต่ทำไมเจ้าทำกับพี่แบบนี้ออน มีคนไปส่งข่าวพี่ที่กองค่าย บอกว่าออนกำลังมีชู้ แล้วสิ่งที่พี่มาเห็นคือ
ไม่จริง
มันคืออะไรออน
ฉันสาบานได้ฉันไม่ได้มีชู้ ฉันไม่ได้มีชู้จริงๆฉันไม่ได้ทำ
ไม่ได้มีชู้
ฉันถูกใส่ร้ายไม่ต้องเชื่อฉันนะ
ถ้างั้นเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง พี่ขอโทษนะออนเดี๋ยวพี่จะพาออนไปหาหมอนะออนจะต้องไม่เป็นไร
มันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น พี่สัญญากับฉันนะ ว่าพี่จะรักแพรวพันธุ์ พี่อย่าทิ้งลูกของเรานะ
พี่สัญญาออน
พี่สัญญากับฉัน
พี่สัญญาจะออนจะไม่เป็นไร
พี่สัญญา
ออน ออนต้องบอกพี่มา
และแล้ว
ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
มัน
บอกพี่มา
มันมันชื่อ
มันเป็นใคร
ชื่อ
ดวงวิญญาณ
ออน
ของอ่อนอนงหลุดลอยออกจากร่าง
ออน มองเห็นร่างเมียรัก มาจาก ลา หัวน้ำตารินรวง ช้ำสวงใน โอ้
สร้างความเสียใจกับลูกสาวเจ้าอย่างครัน
พวกคนหยาบระยำมันทำได้ จะตามไปล้างแค้น ทั่วแผ่น ดิน
ดวงวิญญาณของอ่อนอนง หลุดลอยจากร่างไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดตลาดใหม่แล้วครับพี่น้อง
ไอ้สีสงครามกูขอจับตัวมึง มึงมีความผิดถึงสองกระทง ความผิดแรกมึงละทิ้งกองค่ายความผิดที่สองมึงฆ่าคนตาย
เออ
เขาไม่ได้ทำ
มึงทำ
ยอมแก้ตัวไป
ยอมให้กูจับให้โดยดี
วางอาวุธดีกว่า
อย่าลงเจ็บ
วางอาวุธ
ถูกใส่ร้าย
หลักฐานชัดมาตัวไอ้คนใจชั่วต่ำช้า
สัจจา
ยอมให้กูจับ เสียดีกว่า อยากมัวรอยหน้า อยู่ที่นี
ไม่ต้องกลัวลูกพ่ออ่ยู่นี่
หน้าที่ขัดข้องละทิ้งกองค่ายทำให้เสียหายหลายแห่ง
สีสงคราม ไม่มีทางรอดหรอกเว้ย
เขาไม่ได้ทำ
ความผิดที่ทำมันรุนแรง อย่าคิดดื้อแพ่งเป็นผี
บอกยอดนักรบเตรียมลงหลุม
ลง
เมื่อถูกกูรุม
ปล่อยข้าไว้ตาตา
จนรอบถ้าหากมึงกลัว
ข้าถูกใส่ร้าย
ตัวจงมอบมึงทำไม่ชอบบ่งชี
อยู่กับพ่อลูก
้
กูจะพิฆาต
แล้วตัดคออย่าคิดแข่งคอผู้คม
อย่าปล่อยมันรอดไม่ได้
ให้มึงต้องสยบ พบท่านยมกูจะขยม
ถ้าถูกใส่ร้าย
ขยี้
เห็นกันชัดๆถูกจัดฉากทำกูเสียหลักเดือดร้อน
มึงโง่เองนี่วะ
ห่วงแพรวพัน ขวัญอ่อนสิ่งที่แน่นอนต้องหนี ถ้าหากว่าพ่อ ถูกจับ
มีลูกด้วยเหรอ
ลูกจะได้รับ อันตรายวันนี้ตัวกูขอสู้ตายถึงแม้ จะพ่ายเป็นผี หากชีพไม่ลับ ดับลวง ก็ถือว่าดวงกูดีเฮ้ย
อ้าวเฮ้
ตายดิไอ้ติ๋ว
ตอนนี้
ตามไปฆ่ามัน
ตีสงครามอุ้มลูก